เฮ้ยนึกอยากกินหอยทอดแต่อยากกินไข่เจียวด้วยทำยังไงนี่เลยค่ะไข่เจียวหอยทอดมาแล้วค่ะ <laughs> เนาะเออเรายังไปไม่ถึงหอยทอดเรามาไข่เจียวหอยทอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคือดีอ่ะมันอร่อยอ่ะนี่เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะการจะใช้เป็นหอยแมลงภู่แบบว่าการซื้อแบบที่ว่ามันแช่แข็งมาเนาะอืมใครใช้เป็นหอยแมลงภู่สดก็ได้นะทำกินเองใส่กันแบบจุกๆเลยค่ะครึ่งกิโลกรัมก่อนอื่นนะคะการก็เอามาล้างแล้วก็ลวกผ่านน้ำสักรอบหนึ่งก่อนนะคะค่ะแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำเตรียมไว้จ้ากินสองคนไข่ห้าฟองค่ะไข่เบอร์สองนะคะที่การใช้แล้วก็มีต้นหอมค่ะเท่านี้เองค่ะมาค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะส่วนผสมอื่นๆยังมีอีกนะ เตรียมอ่างผสมมาบางทีกับข้าวลูกอย่างเงี้ยอืมเบื่อเบื่อไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยค่ะ ไข่จุกจุกหอยจุกจุก <laughs> หลายๆคนสงสัยอ้าวแล้วทำไมถึงเป็นไข่เจียวหอยทอดถ้ามันไม่เป็นไข่เจียวหอยแมลงภู่นี่เลยค่ะมันจะเป็นไข่เจียวหอยทอดได้ก็ตรงนี้ค่ะใส่แป้งเป็นแป้งทอดกรอบนะคะประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนครึ่ง เนี่ยมันจะทำให้ไข่อ่ะอ่ามันจะมี texture มากกว่าไข่เจียวนั่นไงนั่นไง texture <laughs> หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำเย็นจัดน้ำเย็นจัดๆเลยนะมันจะทำให้ไข่อ่ะมันมีความกรอบค่ะสักประมาณสองช้อนเนี่ยแล้วเราก็ละลายเลยจ้า ละลายแป้ง ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่พอเราก็เติม น้ำเย็นจัดๆหน่อย เนี่ยค่ะอย่าใส่น้ำเยอะนะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันใส่ลงไปในไข่แล้วเดี๋ยวไข่มันจะเหลวเปียวจนเกินไป เนี่ย แค่ว่าให้มันละลายกับแป้งได้แค่เนี้ย ลักษณะก็เหมือนกับนมข้นหวานมันก็จะหนืดๆเนี่ยประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เอามาเทใส่ใน ไข่ ไข่ยังไม่ได้ตีเลยหรือใครจะตีไข่ก่อนก็ได้ไม่ผิดกติกานะคะเนี่ยหย่อนใส่ลงไปในนี้เลย เทใส่ลงไป หลังจากนั้นการก็จะปรุงรสชาติ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ สักประมาณเกือบเกือบช้อนเกือบเกือบช้อนนะ พริกไทยป่น ตามความชอบใครชอบหอมๆก็ใส่ลงไป ครึ่งช้อนชาได้เนาะเนี่ยค่ะแล้วก็ตี ให้แป้งไข่แล้วก็ ซอสปรุงรส พริกไทยเข้ากัน ตีเหมือนไข่เจียวแหละ ค่ะ นี่นะคะประมาณนี้เสร็จแล้วกันก็จะใส่หอยค่ะลงไปส่วนหนึ่ง แบ่งส่วนหนึ่งใส่ลงไป ทำกินเองดีอย่างนี้แหละ หอยตัวใหญ่ๆจัดกันไปเลยจุกๆพยายามพักให้หอยสะเด็ดน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะหอยแมลงภู่ มากน้อยตามความชอบเลยนะ ของการซื้อแบบแช่แข็งมาเนาะมันช่วงจังหวะที่เขาลดราคา <laughs> การก็ไปสอยมา ใครใช้เป็นหอยสดๆก็ได้นะ อ่า อันนี้ก็เก็บเอาไว้โรยหน้าสักเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมค่ะลงไป ก็แบ่งเอาไว้โรยหน้าเพื่อความสวยงาม ไปค่ะ เดี๋ยวไปลงมือเจียวไข่กันจ้า นี่ก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยเนาะ นี่ ก่อนที่จะเทไข่ลงไปเนาะ เราก็มาคนส่วนผสมอีกทีนึง อ่า เนี่ย กวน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 ให้มันเข้ากัน ค่ะ รู้สึกว่าไอความร้อนมันขึ้น การก็จะเบาไฟลง การจะใช้ไฟกลางในการเจียวไข่นะคะ การก็จะเทไข่ลงไปค่ะ แล้วการก็ใช้ โอ้เสียดาย ส้อมอะค่ะ กระจายไข่ เนี่ย ตอนที่ว่าไข่ยังไม่เซ็ตตัวเนาะ ตรงกลางมันจะหนา พอเราเทลงไปอ่ะ อืม การจะใช้ส้อมอะค่ะ กระจายกระจายออกมาแบบนี้ ตรงกลางใช่ไหม นี่เราก็เติมลงไป อ่า เป็นไง <laughs> อ่า จุกจุกจ้า ฝังลงไป ทีนี้เราก็ค่อยๆเจียวไปค่ะ ของเราเยอะ ของเราเยอะใส่เข้าไป อืม หอมมาก หอมดีจริงๆ เจียวกันแบบน้ำมันแบบเหลือๆเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ถ้าทำวิธีที่การบอกอะเนาะ พอเทไข่ปุ๊บให้ใช้ส้อมอะค่ะ กวนกวนกวนไข่อะ แล้วไข่ตรงกลางอะมันจะสุก อ่า มันจะสุกทั่วถึงกัน ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ อ่า จะทอดให้เกรียมระดับไหน กรอบนอกนุ่มใน หรือจะให้แบบ อ่า มีความเหลืองกรอบนะ เอาแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อืม กลิ่นโชยขึ้นมาแล้วค่ะ หอมเลย ของการได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาพลิกกลับด้านกัน หาเหลี่ยมดีๆ อ่า หมุนหาเหลี่ยมหามุมดีๆค่ะ แล้วก็ตัดสินใจ หนึ่ง สอง สาม ฟั่ม นี่จ้า โอ้ย เหลืองสวยน่ากินมาก ใครเป็นแบบการบ้าง <laughs> เสียดายนะ เราก็มาย่อนย่อนย่อน อ่า นี่เลยค่ะ ทุกหยดคือคุณค่า อ่า ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ การก็จะปรับไฟแรงสุดเลยค่ะ ไล่น้ำมันนะ ก่อนที่จะตักขึ้น ค่ะ น้ำมันร้อนสุดๆแล้วนะคะ การก็จะช้อนไข่ขึ้นเลยค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ ปัญหา อ่ะ การนี่การทำแบบเร็วๆเลยนะ ปัญหาของการก็คือเทไข่รอบเดียวอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> ค่ะ แนะนำค่ะ ให้ทอดสองรอบแบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งครึ่งเจียวนะคะ การว่ามันน่าจะสวยกว่านี้ค่ะ เอาค่ะ ทีนี้การก็จะเอาไข่ขึ้น พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ไข่เจียวหอยทอดของการนะคะ เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยค่ะ การรู้เลย เวลาทอดนะคะ อย่างที่การบอกอ่ะให้แบ่งทอดเนาะสัก สองสาม รอบอะค่ะ พอเวลาเราตักขึ้นอะมันจะมีปัญหาตอนตักขึ้น <laughs> เออรูปลักษณ์ถึงอาจจะดูไม่สวยตามที่ใจต้องการเนาะแต่รับรองค่ะ ไข่นี่แทรกซึมทุกอนู หอยนี่แบบว่า เต็มปากเต็มคำเลยจ้า นี่เลยค่ะ กินกันแบบฟินๆไปเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การบอกแล้วค่ะว่าการเจียวไข่แบบน้ำมันเหลือๆค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจานง่ายๆนะคะ ไข่เจียวหอยทอดกับวิธีการทำแบบนี้ค่ะ